ทางนี้ป่ะ โอ้ ทางปกติไปบ่ได้นะต้องขึ้นมาจอมดอยสิ ปึ๊บ <laughs> มาทางไม่เนาะ <laughs> เห็นบ่เส้นทางปกติเขาเจ้ายังแปลงทางเนาะ เพราะว่าดินถล่มตามทางมานะเขาเจ้าแปลงทางใหม่เนาะ บ่รู้ว่าตอนกลับนี้จะแปลงเร็วหรือบ่ เพราะว่าฝนตกนี่น่าจะลำบากที่สุดเลยบ่หลังกลับนะ โอ้น่าจะบ่แล้วบ่ตอนกลับนี่ นี่มันเส้นทางอยู่ดอยเนาะ เจ้ากำลังแปลงอยู่ เพราะว่าเส้นทางเส้นนี้นี่สามารถไปฮอด อ่าแขวงหลวงน้ำทาเนาะ ต่อไปถ้าว่าเส้นทางนี้ดีนี่ อ่าคนที่อยู่แขวงอุดมไชจะไปแขวงหลวงน้ำทานี่ น่าจะพากันมาทางนี้หมดนะเพราะว่าทางนี้มันจะ อ่าบ่ไกลนะ ระยะทางมันจะมอกว่าอยู่ไกลกว่าเนาะ มาทางนี้จะฮอดไวกว่า เอาเอาบัดนี้ ฝนอย่าตกเด้อ <laughs> ถ้าฝนตกนี่เบาลังกลับนี่ลำบากสุดละ ปึ๊บปึ๊บ โอ้ เดินทางอยู่บ่นี่ ทางด้านหน้านี่มีรถหกล้อรถบรรทุกหกล้อนะ ต่างสลีมาเถอะยังไปบ่ได้เถอะ น่าจะรอท่าอีกดนเบิ่งเส้นทางเบาลังไปตอนนี้โอ้ <laughs> คักขนาด โอ้ตอนกลับนี่จะได้กลับป่ะนี่ฝนตกนะ โอ้มี มีรถกระบะคันนึงอยู่นี่ ยังไปบ่ได้เถอะเนาะ <laughs> โอ้ฝนตกกลับบ่ได้เด้จ้ะนี่
เออบ่ได้นั่นแหละ
รถจักรไปได้เนาะ
เออรถจักรไปได้รถจักร
เออ <laughs> แล้วบ่มื้อนี้นี่
นี่บ่แล้วมื้อนี้นี่
บ่แล้วเนาะ
เออยังตัดหน้าทางนี่ลงเติม
รถคันนี้ไปบ่ได้เนาะ
บ่
<laughs> ไปลิ้นกัน
เออ
น่าจะบ่แล้วมื้อนี้ รถคันนี้ก็ไปบ่ได้เนาะ รถคันนี้นี่ ตางสลีข้าวโพดมา ไปบ่ได้ นี่มาฮอดนี่ก็ แม่นหมู่บ้านชื่อบ้านว่าบ้านจันหว่างเนาะเป็นหมู่บ้านน้อยๆอยู่นี่ มีบ่เกิน น่าจะสิบหลังคาเรือนที่อยู่อาศัยบริเวณนี้นะ เป็นหมู่บ้านน้อยเนาะ มาฮอดนี้จะมีแยกนะถ้าว่าทางแยกซ้ายทางด้านนี้ก็จะไปอ่า แขวงหลวงน้ำทาพุ่นเนาะ เป็นเส้นทางอยู่ดอยเด้อนี่ ทางด้านขวามือนี่ก็เป็นเส้นทางไปทางเมืองแบงไปทางแขวงอุดมไซบ่แหละ บ่ฮู้ว่าจะไปทางใดดีนะนี่นะ เดี๋ยวจะไปทางด้านอ่า ซ้ายมือนี่เนาะ